แหล่งรวมฟอนต์ภาษาไทยฟรี และวิธีการดาวน์โหลดทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ให้เราเข้ามาที่ Google Chrome นะคะ จากนั้นกดเข้าไปแล้วไปที่ช่องค้นหา พิมพ์คำว่าฟอนต์ ให้พิมพ์เป็นภาษาไทยตามตัวอย่างนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็กดค้นหาหรือกดที่คำว่าไปก็ได้ค่ะ ทีนี้ Google ก็จะขึ้นเว็บไซต์ฟอนต์มาให้เราเลือก ให้เราเลือก font dot com นะคะ ตามตัวหนังสือที่ขึ้นให้ดูตรงนี้เลยค่ะ แต่ถ้าใครเกิดอยากจะพิมพ์เอง ตัวอักษรที่ต่อจากตัว F คือตัวเลขศูนย์นะคะ ไม่ใช่ตัว O ทีนี้เมื่อเราเข้าไปในเว็บ font dot com เราจะเห็นว่ามีตัวหนังสือให้เราเลือกเยอะเลยค่ะ มีจากหลายค่าย แต่ทีนี้ถ้าเรารู้แล้วว่าเราต้องการตัวหนังสือของค่ายไหน เราก็มาที่ทางลัดตรงค้นหาตรงนี้ได้เลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมินโอจะใส่ตัวหนังสือของค่ายของ เอฟ ซี นะคะ เป็นตัวอย่างแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เรากดค้นหา รูปแบบของตัวหนังสือประเภทของ เอฟ ซี ทั้งหลายก็จะขึ้นมาให้เราเลือกเพียบเลยค่ะ ถ้าเราต้องการจะเลือกไปที่หน้าถัดไป ให้เรากดไปที่ทางด้านซ้ายมือนะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะเลือกย้อนกลับมาทางหน้าเดิมให้เรากดมาที่ทางขวามือตามตำแหน่งที่มินโอขึ้นให้ตรงนี้นะคะ แล้วถ้าเราเลือกได้จนได้ฟอนต์ที่เป็นที่ถูกใจเราแล้ว ให้เรากดเข้าไปที่ฟอนต์นั้นได้เลยค่ะ ก็จะปรากฏรายละเอียดของฟอนต์ขึ้นมาให้ดู ทั้งแรงบันดาลใจของผู้ทำการผลิตฟอนต์นี้ขึ้นมา และก็ประเภทฟอนต์ว่ามีกี่แบบนะคะ จากนั้นมันก็จะมีตำแหน่งให้เรากดดาวน์โหลดได้ แต่ว่าก่อนที่เราจะกดดาวน์โหลด เขาก็มีเงื่อนไขให้เราอ่านรายละเอียดก่อนการใช้งานด้วยนะคะ อย่าลืมอ่านรายละเอียดดีๆนะคะ ว่าการใช้งานแบบฟรีและการใช้งานแบบเชิงพาณิชย์ มีเงื่อนไขยังไงบ้าง แต่ว่าถ้าโดยปกติการใช้งานแบบทั่วๆไปเป็นเรื่องการใช้งานแบบส่วนตัว ก็จะสามารถใช้ฟอนต์ได้ฟรีค่ะ และเมื่อเราตัดสินใจแล้ว เราก็สามารถกดดาวน์โหลดฟอนต์ตามตำแหน่งดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นฟอนต์ก็จะถูกดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องมือถือของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถกดเปิดไฟล์จากแถบบาร์ด้านบนที่ขึ้นมา หรือจะเข้าไปเปิดในโปรไฟล์ส่วนตัวก็ได้นะคะ จากนั้นให้เรากดเข้าไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่ง เราจะเห็นโฟลเดอร์ของฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมาเป็น zip ไฟล์ปรากฏขึ้นมาอยู่ตรงด้านบนสุดนะคะ เราต้องทำการแตกไฟล์เป็นไฟล์ย่อยๆก่อน จึงจะนำไปใช้ต่อได้ วิธีการแตกไฟล์หรือแยกไฟล์มินโอทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนสามารถทำตามวิธีและขั้นตอนตามนี้ได้เลยค่ะ คราวนี้เราก็สามารถเลือกและดาวน์โหลดฟอนต์ที่ถูกใจเก็บมาไว้ในเครื่องเพื่อดึงมาใช้งานในแอปพลิเคชันสำหรับการทำภาพการตัดต่อไว้ทำงานออนไลน์ได้แบบง่ายๆแล้วค่ะ